ไลดูเตอร์นะครับวันนี้สิ่งที่ผมจะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆครับมีมากมายหลายเรื่องครับเอาเรื่องที่เป็นไฮไลท์กันก่อนนะครับใน YouTube ครับสามารถที่จะมีระบบแปลภาษาได้นะครับถ้าเราจะหาความรู้จาก u ู u b e นะครับเป็นภาษาอังกฤษซึ่งเราสามารถตั้งค่าให้มันเป็นภาษาไทยได้ครับตรงนี้ความรู้ y o ยู u b e นะครับมีคุณค่ามากมายครับอย่างเช่นประจารย์ผมนะครับ ท่านทำหิมะเทียมขายได้ท่านก็ได้ความรู้มาจากใน u t u b e นี่แหละครับโอ้ขายดีมากเลยนะครับหิมะเทียมท่านขายเป็นเจ้าแรกและเจ้าเรียนในประเทศไทยซึ่งความรู้ท่านก็ได้มาจากในยู u ูบนี่แหละครับเพราะฉะนั้นคุ้มครับความรู้มันมีอยู่ข้างหน้าอยู่แล้วครับเพียงแค่เราเข้าไปนะครับมันจะมีช่องทางในการทําธุรกิจใหม่ๆทําให้เกิดเป็นรายได้ที่มั่นคงนะครับเป็นอาชีพหลักได้เลยนะครับในเรื่องต่อไปครับที่ผมอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะครับก็คือเวลาที่เราทําช่อง youtube ของเรานะครับเราสามารถมีเพลย์ลิสต์นะครับดึงเพลย์ลิสต์จากของคนอื่นมานไว้ในช่องเรานะครับเพลย์ลิสต์ก็คือเป็นรายการที่มันเป็นช่อง YouTube ยู u ูบนี่แหละครับรายการที่มันเป็น1 23 4เพลย์ลิสต์ที่มันเป็นหัวข้อเดียวกันเอา,อางี้ดีกว่านะครับดึงมาไว้ในในทีมของเราให้มันตรงกับคอนเซ็ปต์ของเราถติว่าเราทำ u t u b e หัวข้อเป็นแรงบนันดาลใจให้คนหันหน้ามาทำการตลาดออนไลน์เพื่อ ความมั่นคงในอาชีพในชีวิตอะไรเงี้ยนะครับตรงเนี้ยเราก็สามารถหาข้อมูลเพลย์ลิสต์คือ,อรายการที่เป็น youtube ที่มันติดติดกันเพลย์ลิสต์เนี่ยของท่านใดก็ได้ที่สามารถดึงเข้ามาแล้วก็มาใส่ในช่องเรานะครับตรงนี้เป็นการให้ความรู้มันก็จะตรงกับคอนเซปต์ของช่องเรานั่นเองนะครับทำให้ยอดวิวมันมากขึ้นนะครับฮะต่อไปนะครับก็ผมอยากจะมาแบ่งปันว่าใน u t u b e ครับหลายๆท่านอยากจะรู้ว่า ยูทูบเนี่ยไฟวีดีโอจาก YouTube เอามาลงในเครื่องเราได้ยังไงนะครับจะแปลงไฟยังไงนะครับวิธีการก็คือใส่ w s เข้าไปคำมาหน้ายู u ูบเลยครับถึงว่าเป็น world wide web จุดนะครับแล้วก็ใส่ w s เข้าไปแล้ว YouTube ในช่องช่องนั้นเลยครับใน url ช่องนั้นที่เราต้องการที่จะดึงมานะครับก็ใส่เข้าไปแค่นั้นกดไปตามโปรเซสก็ได้มาเป็นไฟล์ของเราครับเห็นไหมครับง่ายไหมครับถ้าเราเข้าใจนะครับทุกอย่างเป็นทางลัดสู่ความสำเร็จได้หมดเลยนะครับหรือไม่ว่าการดาวน์โหลดนะครับ ไฟล์วิดีโอที่อยู่ใน f a c e b o o k นะครับจะมีโปรแกรมนะครับแอปพลิเคชันตัวหนึ่งนะครับหรือเราเรียกว่าปลั๊กอินนะครับเราเรียกว่า social downloader social downloader นะครับตัวนี้่าเป็นปลั๊กอินทำให้ง่ายขึ้นนะครับต่อไปครับก็คือผมจะมาพูดถึงในเรื่องของหัวใจในการทำธุรกิจให้สำเร็จนะครับก็คือการรู้จักการฟังหานั่นเองครับการฟังหาคือเราพูดให้น้อยๆนะครับ ใช้คำถามสืบค้นเข้าไปนะครับใช้ความเหน็นอกเห็นใจนะครับเข้าไปเป็นผู้เดียวกันกับคนที่เราคุยด้วยนะครับอย่างน้อยเราก็รู้ความฝันของเขารู้ความมุ่งหวังของเขานะครับรู้ชีวิตของเขาว่าคืออะไรนะครับเราในเมื่อรู้เรื่องของเขาแล้วเราก็เติมเต็มในสิ่งที่เขาต้องการนะครับนั่นคือเรื่องของการฟังหาหรือว่าการฟังหาจะทําให้เราได้เห็นโอกาสในการธุรกิจก็ได้อย่างน้อยความสัมพันธ์ที่ดีครับมันเกิดขึ้นแน่นอนนะครับถ้าเรารู้จักฟังหาคนอื่นนะครับจำได้ครับ พูดน้อยนะครับใช้คําถามนะครับเ้วเป็นคนที่ตั้งใจฟังให้ดีแล้วก็ฟังในสิ่งที่อยู่เบื้องหลังคําพูดของเขาให้ให้ออกนะครับก็โปรแกรมต่อไปที่ผมอยากจะแนะนํานะครับก็คือโปรแกรม parallel นะครับ parallel เนี่ยเป็นถ้าแปลเป็นภา,านษาอังกฤษเนี่ยจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยแปลว่าคู่ขนานนะครับพ r a l l e l เนี่ยใช้ในมือถือของเราเนี่แหละครับเวลาที่มือถือเราสามารถโพสต์ตรงในเว็บขายดีหรือว่าเว็บขายของเลยได้ถ่ายรูปนะครับโพสต์จากในมือถือ ทีนี้การโพสเนี่ยมันควรจะมีหลายๆอีเมลเต็มครับเพื่อว่าจะได้โพสตได้เยอะๆหน่อยนะครับดังนั้นโปรแกรม p l r a l เนี่ยสามารถช่วยทําให้เราโพสสองอีเมลนะครับในมือถือเราได้นะครับตรงนี้น่าสนใจมากแล้วก็ใช้ง่ายมากเลยครับวันนี้ได้ทดลองใช้แล้วนะครับใช้ได้ง่ายๆมากๆเลยครับครับก็หวังว่าความรู้ที่ผมได้แบ่งปันวันนี้กับเพื่อนๆนะครับจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบนะครับก็กดไลค์นะครับถ้าว่าใช่